การดูแลตัวเองในช่วงโควิดนะคะ เนื่องจากตอนนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งเชื้อโรคตัวนี้นะคะ สามารถแพร่กระจายได้ทั่วไป และวันนี้พี่ก็มีวิธีป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิดมาฝากกันค่ะ การดูแลทำความสะอาดในช่วงโควิดนะคะ ข้อแรกค่ะ หน้ากากที่ใช้แล้วทิ้งใส่ถุงมัดปากให้แน่นค่ะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคกระจายไปสู่ข้างนอกนะคะ 2. ไม่ใส่รองเท้าเข้าบ้านค่ะ 3. ก่อนเข้าบ้านควรล้างมือให้สะอาด มือนี่เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเลยนะคะ ควรจะทำให้สะอาดก่อน ข้อ 4 ค่ะ อาบน้ำสระผมทันทีที่ถึงบ้าน 5. ไม่นั่งโซฟา เตียง เก้าอี้ก่อนอาบน้ำ 6. ไม่จับสัตว์เลี้ยงหรือคนในบ้านก่อนอาบน้ำค่ะ ข้อ 7 นะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ใส่สิ่งของที่นำออกไปนอกบ้านนะคะ ข้อ 8 ค่ะ กินอาหารใช้ช้อนกลางค่ะ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคนะคะ กระจายไปสู่คนในบ้านค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนล้างมือให้สะอาดค่ะ ทั้งหมดนะคะมี 7 ขั้นตอนค่ะ โดยการล้างมือนะคะ จะใช้น้ำสบู่หรือว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ใช้ฝ่ามือนะคะถูกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ถูหลังมือค่ะ แล้วก็ซอกนิ้วค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ใช้ฝ่ามือนะคะ ถูซอกนิ้วมือค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะกำมือเป็นกำปั้นค่ะ แล้วก็ถูที่ฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ถูที่รอบๆหัวแม่โป้งค่ะ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ ใช้เล็บมือค่ะ ถูที่ฝ่ามือ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการล้างสิ่งสกปรกในเล็บนะคะ ซึ่งสิ่งสกปรกในเล็บเนี่ยมีเยอะมาก น้องๆควรจะทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 7 ก็คือ ล้างนะคะ รอบๆข้อมือค่ะ นี่นะคะก็คือ 7 ขั้นตอนการล้างมือค่ะ หากน้องๆเนี่ยรู้สึกว่า 7 ขั้นตอนเนี่ยอาจจะเยอะเกินไป พี่เนี่ยก็อยากจะให้น้องๆล้างมือให้ครบ 20 วินะคะ เพื่อให้สิ่งสกปรกเนี่ยออกไปให้หมด
การดูแลรักษาเล็บมือและเล็บเท้านะคะ ล้างมือและล้างเท้าให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ ตัดเล็บให้สั้น ไม่ดูดนิ้วหรือกัดเล็บ เพื่อไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราค่ะ การดูแลรักษาดวงตานะคะ ไม่ใช้มือขยี้ตาเมื่อมีฝุ่นเข้าตา ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดค่ะ และควรอ่านหนังสือนะคะ ในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอ และในช่วงโควิดนะคะ ไม่ควรสัมผัสตาค่ะ เพราะว่ามือเราที่ไม่สะอาดนะคะ จะมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ค่ะทำให้เกิดเยื่อบุตาอักเสบได้ จึงควรล้างมือบ่อยๆนะคะ การดูแลรักษาหูนะคะ ไม่แคะหู ไม่ตะโกนใส่หู ไม่ให้น้ำเข้าหูนะคะ ถ้าปวดหูควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ การดูแลรักษาจมูกนะคะ ไม่แคะจมูก ไม่สั่งน้ำมูกแรงๆ หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นควันมากๆ และในช่วงโควิดนะคะ น้องๆไม่ควรใส่แมสเป็นเวลานาน หรือเกิน 2 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เพราะไม่เช่นนั้นจะเกิดอาการขาดออกซิเจนได้ค่ะ การดูแลรักษาผมนะคะ สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ หวีผมบ่อยๆนะคะ หรือควรตัดผมให้สั้นค่ะ เพื่อจะได้ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ การดูแลรักษาปากและฟันนะคะ น้องๆควรแปรงฟันวันละ 2 ครั้ง เช้าเย็นค่ะ หรือหลังรับประทานอาหารทุกๆครั้งนะคะ
การเปลี่ยนแปลงของเพศชายและของเพศหญิงนะคะ ของเพศชายจะมีฝันเปียก มีหน้าอกผายออก มีหนวดเครา มีเสียงที่ห้าวทุ้มค่ะ ส่วนฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเพศชายนะคะ จะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนค่ะ ที่ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะความเป็นชาย อย่างเช่นการมีหนวดเครา การมีเสียงที่ห้าวทุ้ม และฮอร์โมนเอนโดรเจนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ กระตุ้นต่อมไขมันที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวค่ะ ฮอร์โมนพวกนี้สร้างมาจากต่อมอัณฑะค่ะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของเพศหญิงนะคะ จะมีสิวขึ้น มีประจำเดือน มีหน้าอกขยายออกค่ะ มีเอวที่คอดลง มีเสียงเล็กและแหลมค่ะ ส่วนฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเพศหญิงนะคะ จะมีฮอร์โมน เอสโตรเจนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมลักษณะความเป็นหญิงค่ะ อย่างเช่น การมีเอวที่คอดลง ส่วนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการตกไข่ การมีประจำเดือน ฮอร์โมนพวกนี้นะคะ สร้างมาจากรังไข่ค่ะ
ค่ะ วิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ ก็จะมี 1. อาบน้ำทำความสะอาดอวัยวะเพศแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ 2. ทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดหรือสบู่กรดอ่อน ไม่ควรสวนเข้าไปล้างในบริเวณช่องคลอดนะคะ 3. หลังการขับถ่ายควรทำความสะอาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะคะ 4. สวมชุดชั้นในที่แห้งสนิทและไม่รัดแน่นจนเกินไปค่ะ 5. หากเริ่มมีประจำเดือน ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 2-3 ชั่วโมง และก่อนที่จะนำไปทิ้งควรห่อให้มิดชิดด้วยนะคะ 6. สังเกตความผิดปกติของอวัยวะเพศนะคะ หากเกิดความผิดปกติของอวัยวะเพศควรรีบแจ้งผู้ปกครองโดยทันทีเลยนะคะ 7. ระวังอย่าให้อวัยวะเพศถูกกระทบกระแทกค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น วิธีดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ 1. ควรเลือกใช้สบู่ที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์และแอนตี้แบคทีเรียในการทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าจะช่วยกำจัดคราบสกปรกลดกลิ่นและ ยังช่วยไม่ให้เกิดการระคายเคืองด้วยค่ะ 2. ตรวจดูอวัยวะเพศนะคะว่าสกปรกหรือไม่ หากสกปรกควรทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ 3. ทำความสะอาดอวัยวะเพศอยู่เสมอ เพราะความชื้นจะทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดีนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่โรคต่างๆได้ค่ะ 4. ควรให้อวัยวะเพศได้อยู่อย่างอิสระอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงขณะที่อยู่บ้านนะคะ 5. ควรเลือกใส่กางเกงชั้นในที่ทำจากผ้าเนื้อบาง เพราะว่าจะช่วยระบายความร้อนและลดเหงื่อได้ดีค่ะ หากสวมใส่ชุดชั้นในที่ไม่แห้งสนิทหรือรัดแน่นจนเกินไป อาจจะเกิดผลดังนี้ได้นะคะ ก็คือ เกิดกลิ่นเหม็นอับ เกิดเชื้อราแบคทีเรีย เกิดการเสียดสีหรือกดทับบริเวณนั้นๆนะคะ ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร หรือควรป้องกันหากมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เพราะจะเสี่ยงต่อการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโรคติดต่อที่ติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีเริม แผลริมอ่อน ไวรัสตับอักเสบ HIV หนองใน หูดหงอนไก่ แล้วก็ซิฟิลิสค่ะ ค่ะ การดูแลอวัยวะภายในร่างกายนะคะ ก็จะมี 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ 2. หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด 3. รับประทานอาหารให้เป็นเวลา 4. ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆนะคะ 5. หลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้อักเสบติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ไม่ควรกลั้นปัสสาวะนะคะ หลีกเลี่ยงสารเสพติดทุกชนิดนะคะ ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ และผ่อนคลายความตึงเครียดค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
สรุปสาระสำคัญการทำความสะอาดร่างกายอย่างถูกวิธี การทำความสะอาดร่างกายช่วงโควิด เมื่อเราออกไปข้างนอกควรพกเจลแอลกอฮอล์และใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง การรักษาดวงตา มีฝุ่นหรืออะไรเข้าตา อย่าใช้มือขยี้ตา การดูแลเล็บมือเล็บเท้า อย่าปล่อยให้เล็บมือเล็บเท้าสกปรก เพราะเป็นบ่อให้เกิดเชื้อโรคต่างๆ การดูแลปากและฟัน ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง ฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพศชาย คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพศหญิง คือฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน การดูแลระบบสืบพันธุ์เพศชายและเพศหญิง ควรอาบน้ำให้สะอาด ล้างอวัยวะเพศให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอ และเช็ดให้แห้งทุกครั้ง การดูแลรักษาอวัยวะภายในร่างกาย ควรรับประทานอาหารที่สะอาดและครบ 5 หมู่ ดื่มน้ำอย่างน้อย 6-8 แก้วต่อวัน พวกพี่ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ